วันนี้เจองานเครื่องซักผ้า Panasonic นะครับ อาการเงียบเปิดไม่ติด วัดไฟดูก่อน ก็ปกติดี แต่ว่า 12 โวลต์ไม่มา ยังไงครับทีนี้ แงะครับหาที่จ้ำเจอข้อต่อแล้ว โอ้แม่สาวน้อย เป็นยังไง เอาหลุดได้ไงวะอ๋อมันถอดได้ ใจหายเลย 12 โวลต์ก็จะ capa ตัวเล็กนะครับ สีดำ2ตัว ใช่ไหมวะ2ตัวนั่นแหละน่าจะ2แต่ไม่มีที่ จิ้ม มิเตอร์นะครับ ก็ จะจิ้มตรงไหนดี ไม่รู้เหมือนกัน ดูก่อน สงสัยต้องผ่าแผงหรือเปล่า แต่ดูก่อนมีไดโอดอยู่ไดโอด เรียงกระแสหม้อแปลงมาเข้า capa ตัวนี้ น่าจะได้นะจำเอาจากไดโอดเอารู้ที่แล้ว ลุย จัดไป แต่ก่อนจะจ่ายไฟก็ต้องเช็คเพื่อความชัวร์ครับ เพราะว่า capa มันประมาณ 390 ประมาณนี้ครับ ในฝั่ง 12 โวลต์ต้องเช็คดูก่อน ไม่งั้นระเบิดระเบ้อโอ้ใช่เลยพอเช็คแล้วว่ามันตรงและใกล้เคียงครับของ 12 โวลต์ก็น่าจะใช่แหละ แต่ไม่ควรทำตามนะครับ เพราะมันเสี่ยงพาดูที่ขั้ว capa ชัวร์กว่า แต่ผมไม่อยากให้มันเสียหายก็เลยลองใช้สูตรลับดู ทีนี้เราก็เจอที่จ้ำแล้ว 12 โวลต์ครับผมจัดการเอาไฟโซลาร์เซลล์ มาเพื่อความปลอดภัย 12 โวลต์นะครับ ติดไหม ไม่ติดนะครับ ไม่รู้เป็นไร ทั้งที่ไฟต้นทางก็มา ต้องใช้เครื่องมือเทพแล้วแหละ ถ้าขนาดนี้ สแกนดูกันเลยทีเดียว นี่ครับ จับความร้อนเลย ไฟเข้าปกตินะครับ แต่ เนี่ยเห็นอะไรร้อนๆเนี่ย วัดดูตอนแรกได้ 7 ประมาณ 7 โวลต์นะครับ จากปกติ 12 หมายความว่าต้องมีอะไรช็อตลงกล่าวสักอย่าง หรือไม่ก็ความต้านทานน้อยสุดๆ เหมือนจะช็อตอะประมาณนี้ครับ ผลของสิ่งนั้นก็คือทำให้เปิดไม่ติดนะครับ น่าจะตัวเมื่อกี้แหละ ร้อนๆนั่นแหละ อยากรู้ทำไง ต้องถอดดูครับ ถอดดูตัวนี้แหละ เมื่อกี้เล็งหลายรอบแล้ว น่าจะตัวนี้แหละครับ น่าจะเป็นทรานซิสเตอร์เอาหล่นหายไปแล้ว ถอดตัวช็อตออกแล้วก็ลองจำไฟเข้าไปดูครับ เป็นขา pin ของ Arduino ครับ เอามาเสียบบัตรกีเข้าจะได้เสียบเข้าออกง่าย เงียบ ทำไมเงียบจัง มีใครอยู่ไหมอ๋อลืมเปิดเบรกเกอร์ครับ ขออภัยมณีและนางเงือกด้วย จัดไป ก็ยังเงียบ อะไรวะ พี่หลอกด้วยเฮ้ย มาแล้ว โอ้โอเค ชัดเลย เพราะผมดูวงจรเมื่อกี้มันมี 5 โวลต์ด้วยครับ หม้อแปลงมันมา 2 ย่าน 12 กับ 5 capa 2 ตัว แต่ตอนนี้เราบายพาสหม้อแปลงก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์กับ 7805 เทพซ่ามาก่อน จ้ำเข้าไปในวงจรเปิดติดแล้ว โอเค ตอนแรกเปิดไม่ติดนะครับทำไปทำมาไม่รู้เป็นไง ถอดสายโซลาร์เซลล์ออกปุ๊บ Switching ก็มาปกติ 12 กับ 5 มาปกติเลย ถอด 7805 มา ถอดออกแล้วก็ยังมานะครับ ก็คือจากที่ใช้ไม่ได้ก็คือใช้ได้ ไม่รู้เป็นเลย อาจจะเป็นเพราะจากการถอดตัวนี้ออกนะครับ ก็คือทรานซิสเตอร์ตัวที่ช็อตร้อนๆเมื่อกี้ แดงๆ แป๊ดๆตัวปัญหาออกไปแล้วนะครับ นายทำงานได้ดีมาก หมดเวลาของนายแล้ว ทีนี้ก็ ถึงเวลาต้องหาอะไรมาเปลี่ยนนะครับผม หาอะไรแป๊บ จะเอาแบบไหน ดำด้านหรือดำเงา อยู่ไหนวะ อยู่ไหนทรานซิสเตอร์อยู่ที่ไหน SMD เจอแล้วอยู่นี่นี่เอง โอ้โห เราแบ่งตัวหนึ่งนะครับ S8050 ครับ NPN รู้ได้ไงว่า NPN เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมถึงต้องเป็น NPN ครับผมไปเลย หากเราไม่รู้ชนิดของทรานซิสเตอร์นะครับ ก็ หาขั้ว emitter ก็คือปลายทางที่ทรานซิสเตอร์จ่ายออก ว่ามีไฟ มารอไหม ถ้าเป็น PNP จะเป็น ไฟลบนะครับ ไม่มีไฟเลย แต่ถ้านี่ 5.2 โวลต์ ก็คือมีไฟบวกมารอแล้ว ขา emitter คือตีเข้าลบจาก source ground นี้เราก็รู้ได้ว่าเป็น NPN ครับผม เอาตัวนี้ไปใส่เลย ผมซื้อมาไว้ใช้ได้หลายอย่างครับ 500 มิลลิแอมตัวนี้น่าซื้อติดบ้านไว้ J3Y S8050 ใช้ได้ประโยชน์หลายอย่างครับ ครับ รีเลย์ได้สบายๆ ชิวๆ พัดลมก็ได้ เมื่อรู้แล้วเราก็ยกไปใส่เลยครับ ตัวเล็กมาก จัดความสวยงามกันหน่อยครับ เดี๋ยวมันจะช็อตระเบิดระเบ้อไม่เอา เราไม่ได้อยากสร้างคอนเทนต์ขนาดนั้น ก่อนจะเชื่อมก็ เบรกเกอร์ลงก่อนนะครับผม ไม่ได้กินผมหรอก แน่เจ็บไม่เยอะนี่ครับ เชื่อมเสร็จก็ยกขึ้นครับผม test รู้เรื่องไหม เปิดดู โอ้ ไฟมาแล้วครับผม หวานเจี๊ยบ หลังจากลองกดโหมดสวิตช์ดูนิดหน่อยแล้วก็น่าจะได้แล้วแหละครับ เอาถอดไปเลย เอาสาย test ออกนะครับ โอ้ยตายแต่สีทมิน เธอมาขวางทางฉันทำไม นี่ขออนุญาตเดินไป เอาไปใส่รถนำไปประกอบที่ร้านสาขา อีกสาขาหนึ่งนะครับผม ร้านนี้มีหลายสาขาครับ เดินไปแล้ว ถึงแล้วครับผม นี่ประกอบเลย ลองครับผม test บอร์ด ต่อสายเข้าไป เสียบให้ถูกสี อย่าเสียบผิดเพราะมันจะระเบิด แม่เหล็กล็อกเซ็นเซอร์กันสักเล็กน้อย ต่อไปก็เตรียมตัวกดเข้าบังเกอร์ อ๋อใช้ได้แล้ว ไม่น่าจะระเบิดครับผม ใช้ได้ โอ้ มาแล้ว สุดยอด very good สตาร์ทเลยครับ รอเลย จึ๊กเข้าไป โอ้ มาหรือยัง จะมาไหมเนาะอู้ ลืมเอาออกครับพอดีลืมรีบไปหน่อยฮะ stop ก่อน ทีนี้ก็เช็คทุกระบบครับน่าเช็คทุกระบบเนี่ยเซนเซอร์ล็อก หมุนได้แล้วน้ำปล่อยแล้ว น้ำเข้าก็เข้าแล้วเป็นปกติครับประกอบส่งได้ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณความรู้จากช่องช่างแป่งด้วยนะครับ เพราะว่าผมสแกนกล้องความร้อนแล้วตามไปดูอาการตามรุ่นที่มี ก็ไปเจออาการนี้พอดีครับ เจอตรงกันเลยครับผม ช่องอาจารย์แป่ง
ที่เราเห็นไฟสว่างเป็นไฟมอเตอร์
search หมายเลขรุ่นนี้ ไปเจอเลยครับ
นะครับ
กดติดตามนะ JPN Service นะครับ
ส่วน
ArabaL ช่อง ArabaL YouTube